สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับเป็นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ งวดประจำวันที่สิบหกแล้วครับสิบหกพฤศจิกาครับหกเจ็ดเนาะครับเนาะครับ ครับ ก็มีแนวทางจากเจใหญ่พุ่นล่ะครับทางเจใหญ่เมืองทองนะครับเนาะครับเป็นตัวเลขครับ สำหรับงวดที่แล้วค่ะงวดวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะของเพิ่นก็หลุดไปครับ เพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัยอยู่ล่ะครับเพราะว่ามันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆครับ รอครับรอติดตามไว้ครับ เพื่อเพิ่นสิได้เน้นย้ำมาครับตอกย้ำมาทางช่องเชียงยาก็สิได้ลงให้ด่วนๆล่ะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบสี่เนาะครับเนาะครับวันที่สิบสี่ครับ จอจันแล้วครับสำหรับรัฐบาลไทยครับ ครับ ก่อนสิเข้ามาเบิ่งงวดต่อไปครับงวดวันที่สิบหก ครับมาเบิ่งการเดินทางครับการไปการมาของเพิ่นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะครับ งวดที่แล้ว ทางเก๋ใหญ่เพิ่นให้เด่นไปที่หก มาหกล่องหาเนาะครับเนาะครับครับ เลขที่ออกมันก็ออกสาม สาม สอง สาม สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ครับ ครับสำหรับเลขเพิ่นจับคู่มาให้ก็มีห้าคู่ครับ หก ห้า หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 หกเนาะครับเนาะครับเพิ่นให้มาหก หกครับ ห้า ศูนย์ล่ะครับห้า ศูนย์ กรุดครับสำหรับเลขสองตัวครับบนล่างเพิ่นให้ไปบนล่างงวดที่แล้วครับ แล้วก็เลขสามตัวก็ศูนย์ หก ห้า หก แปด ห้าครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขของเพิ่นครับ เลขสามตัวก็หลุดสองตัวก็หลุดไปครับ ค่ะสำหรับเลขตารางของเพิ่นเพิ่นก็ให้มาเป็นตารางนะครับเนาะครับ ค่ะมีเข่าอยู่สองตัวครับ เลขตารางทั้งหมดก็มีอยู่หกตัว มีอยู่หกตัวด้วยกันครับก็มีเข่าอยู่ก็มีศูนย์แหละครับ เข่าศูนย์กับเข่าสองเนาะครับเนาะครับ มาศูนย์กับมาสองครับ ทั้งบนทั้งล่างแหละครับเข่าอยู่ครับ มาหลุดไปครับเพิ่นจับให้จับคู่เอาครับสำหรับเลขสามตัว สามตัวสองตัวครับ ครับ ชุดนี้เพิ่นก็บ่ให้มาหลายล่ะครับ สำหรับตารางของเพิ่นก็มีคือกันครับ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักนะครับ ครับอันนี้เป็นชุดของเจใหญ่เมืองทองครับ ครับเป็นงวดวันที่สิบหก วันที่สิบหก วันที่สิบหก สิบหกพยพฤศจิกายนหกเจ็ดแล้วครับพศนะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นให้มาก็มีบนล่าง ไปบนไปล่างเลยครับ เพิ่นจับมาให้สองตัวครับบนล่าง บนล่าง อันนี้เป็นเลขวิ่งครับ วิ่งไปที่แปดครับ ครับ วิ่งไปที่แปด แปดกับเจ็ดแหละครับ เลขวิ่งของเพิ่นแปดกับเจ็ดนะครับเด้อครับ แปดเจ็ด ครับสำหรับเลขจับคู่ของเพิ่นก็จับคู่มากก็มี มีแปดศูนย์ เลขหาคู่เพิ่นให้มาหาคู่ครับ แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามแปดนะครับสามแปด สามแปด แปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดนะครับเด้อครับแปดเจ็ด ตัวสุดท้ายก็เจ็ดหนึ่งแหละครับเพิ่นให้มาแค่นี้ครับ เพิ่นให้หลักแปดมาครับ เป็นหลักแปดเนาะครับเนาะสำหรับเลขหาคู่ครับบนรางไปเลยครับ ก็ เลขสามตัวเพิ่นให้ไปที่เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด แปด ศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งครับแปดศูนย์หนึ่ง ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับแปดศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้เป็นเลข สำหรับเลขตารางของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นให้มาเป็นตารางคือกันครับ สำหรับเลขตารางของเพิ่นเพิ่นให้ไปหนึ่ง หนึ่ง สอง แปด เจ็ด หนึ่งสองแปดเจ็ดสามสี่ครับ สาม สี่ ครับนี่เป็นเลขตารางเพิ่นนะครับเด้อครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ เพิ่นให้มาหกตัวเลขตารางหกตัว เอาไปจับคู่ครับ ก็เพิ่นให้มากับมีสองแปดแปดเก้าแล้วครับเพิ่นจับมาให้แล้วแปดกับแปดกับเจ็ดครับแปดกับเจ็ด อันนี้เป็นตารางนะครับเนาะครับ เป็นตารางชุดเต็มของเพิ่น ครับมีแค่นี้ครับสำหรับเลข ครับเพิ่นเด่นให้อยู่ครับ สำหรับตัวเน้นของเพิ่นนะครับเด้อครับ เป็นชุดเจใหญ่เนาะครับเนาะครับเจใหญ่ เจใหญ่เมืองทองครับ เมืองทอง ไปล่างนะครับบนล่างเลยครับ กลมเด่นกลมเด่นไปที่แปดครับ เด่นนะครับเด้อเด่นเด่นแปด ล่องเจ็ดครับ สำหรับตัวจริงของเพื่อนครับ กลมเด่นกับแปดศูนย์แหละครับแปดศูนย์ครับ แปดศูนย์ครับแปดเจ็ด มีแปดศูนย์แปดเจ็ด ครับ สำหรับเลขสามตัวครับมีสองหางครับ ให้มาสองหางแค่นี้ครับสวยๆงามๆครับอันนี้เป็นเลขของเจใหญ่เมืองทอง ครับแตกแท้เพิ่นว่าครับ การันตีเลยครับล้านเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็นชุด งวดประจำวันที่สิบหกแหละครับเป็นรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับเจใหญ่คัดสรรมาให้เรียบร้อยครับ จัดหนักจัดเต็มครับสำหรับผู้มัก หาเบิ้งลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับเด้อครับเอา อันนี้เป็นเลขเก๋ใหญ่ครับ สวยงามนะครับเนาะสำหรับเลขตารางครับ เลขตารางงามๆครับ หนึ่งสองแปดเจ็ดสามสี่ครับหนึ่งสองแปดเจ็ดสามสี่จำไว้ดีๆครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ ครับนี่แหละของแท้ครับ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับเด้อครับเป็นรัฐบาลไทยครับเน้นย้ำเน้นย้ำ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ โชคๆมันๆนะครับเด้อครับลำๆรวยๆเฮงๆปังๆครับ วันที่สิบหกครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ